สวัสดีค่ะ วันนี้มีความตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีคุณแม่นะคะที่มีประสบการณ์นะคะ ให้น้องทานอเลอไทด์นะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ น้องมีการเรียนที่ดีขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาวนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องซันนะคะ
ค่ะ น้องซันอายุกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้หกขวบค่ะ
หกขวบนะคะเรียนอยู่ชั้น
ใช่ค่ะ อนุบาลสองค่ะ
เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองนะคะ อยากให้คุณแม่น้องซันเล่านิดนึงว่าก่อนที่น้องซันจะทานตัวอเลอไทด์อะค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะ ในช่วงก่อนที่จะให้น้องทานอเลอไทด์นะคะ ก็คือน้องเนี่ยเป็นคนไม่นิ่งแล้วก็ตอนระบายสีเนี่ยระบายไม่ไม่อยู่ในกรอบ
อืมค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นอยู่อนุบาลหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ชวนเพื่อนเล่นตลอดเลย
ค่ะ
คือเวลาเขานอนกันเนี่ยเขาก็จะไม่นอนเล่นแล้วก็เวลาทำงานเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ก็สมาธิไม่ดีทำไม่เสร็จ
อ๋อค่ะ
เล่นก่อน
ค่ะ
ครูก็บังคับให้มาทำครูเขาก็บอกว่าคุณแม่คะเหมือนกับ น้องเนี่ย
อืม
จะสมาธิสั้น
มีมีภาวะเสี่ยงใช่ไหมคะ
อ่ามีมีมีภาวะเราก็เครียดนะคะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็คือเครียด
อ๋อ
ก็เลยเจออเลอไทด์อ่านข้อมูลดูศึกษาแล้วแหละสักพักหนึ่งก็เลยลองสั่งมาให้น้องทานดู
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
กล่องแรกทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะ กล่องแรกครั้งละ
อืมให้น้องทานวันละหนึ่งเม็ดค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือผสม ผสมกับพวกช็อกโกแลตเป็นน้ำส้มอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้เขาทานได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือทานไปหนึ่งกล่อง พอกล่องที่สองพอดีอยู่เทอมสองพอดี
ค่ะ อาค่ะ
อ่ะคราวนี้ก็คือระบายสีเนี่ยอยู่ในกรอบครูก็บอกว่าคือตอนนี้น้องนิ่งขึ้นมากเลย
อืม
แล้วก็
อ๋อ
คือรับฟังคำสั่งครูได้ดีคือพัฒนาการดีขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะทานไปสักประมาณกี่เดือนได้คะ
สองถึงสามเดือนนะคะ
สองถึงสามเดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเรื่องเกี่ยวกับผลการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ผลการเรียนใช่ไหมคะ สอบก็คืออ่าคะแนนห้าสิบสอบได้สี่สิบแปด
โอ้สอบได้คะแนนสูงมากเลยนะคะเนี่ยอืมค่ะ
ค่ะ สี่สิบแปดแล้วก็พอเลื่อนชั้นขึ้นเป็นอนุบาลสองตอนนี้อนุบาลสองก็คือได้อยู่ห้องคิง
ค่ะ โอ้ค่ะ
ค่ะคุณครูบอกว่าถือว่าเรียนดีจัดอันดับก็คือให้อยู่ในห้องคิงเลย คือเหมือนกับพัฒนาการได้เร็วแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ น้องซันก็นั่งอยู่กับเราด้วยนะคะ น้องซันครับ
สวัสดีครับก่อนเลยลูก
นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
น้องซันอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
อนุบาลสองครับ
อนุบาลสองน้องซันเนี่ย น้องซันทานอเลอไทด์กินทุกวันไหมครับ
หนึ่งครับ
อ่า น้องซันชอบไหม
พ่อ
ชอบเนาะอเลอไทด์ดีไหมครับ
ดีครับ
ดีครับนะคะ ค่ะ ก็ ฟังจากที่คุณแม่เล่าแล้วนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ถ้า เอ่อถ้าให้พูดถึงความคุ้มค่าค่ะ คุณแม่คิดว่าอเลอไทด์เนี่ยคุ้มค่าไหมคะ
ค่ะ คุ้มค่ามากค่ะจาก จากที่เราเป็นแม่เนาะจากเห็นพฤติกรรมลูกแล้วก็
อืมค่ะ
เพราะว่าเขาได้ในเรื่องของพัฒนาการแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ได้ก็คืออ่าได้ในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าลูกเนี่ยไปโรงเรียนอยู่อนุบาลเนี่ยไม่เคยป่วยค่ะไม่เคยลาครูเลยน้องไปโรงเรียนทุกวันซึ่งต่างกับเพื่อนๆที่ว่าอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็ลาเดี๋ยวก็ลาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างน้องซันเนี่ยไม่เคยลาค่ะ
อืม อืม อืมค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็น้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นด้วยไม่ไม่ป่วยเนาะค่ะ
อ่า ใช่ค่ะมีมีภูมิ เพราะว่าปกติเขาจะเป็นภูมิแพ้เหมือนกับเวลานอนเนี่ยจะฮึดฮัดฮึดฮัดน่ะแต่คือเขาไม่เป็นนะคะ
อืม ค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นคะแนนถ้าคะแนนเต็มสิบคุณแม่ให้อเลอไทยสักเท่าไหร่ดีคะ
ให้สิบเต็มเลยค่ะ
ให้สิบเต็มเลยนะคะค่ะแล้วก็เชื่อว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะที่
ใช่ค่ะ
มีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของน้องหรือกำลังมองหาตัวช่วยเสริมนะคะอยากให้คุณแม่น้องซันนะคะฝากอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ที่ชมคลิปนี้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็จะฝากคนที่มีลูกที่เป็นเหมือนน้องซันอย่างเงี้ยนะคะก็คือเพิ่มในเรื่องของความจำแล้วก็สมาธินะคะในในตัวของอเลอไทด์และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลองทานดูได้ค่ะตัวนี้คือทานแล้วประทับใจมากแล้วก็ คิดว่าพูดถึงความคุ้มค่านี่